สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเพชรออโต้คาร์เหมือนเดิมนะครับผม ก็มีรถเข้าเก่าเข้าใหม่นี่แหละ เป็นเจ้า X Series นะ ปี 2010 Hilander นะพี่ๆตัวนี้นะไปดูสีสันเลย สีสันโดยรอบสวยครับ รถคันนี้เดิมบางเลยพี่ๆรถพร้อมใช้เลยนะครับ X Series นะได้ X Series ภายในแดงหลังคาดำแล้วนะ ผมจัดล้อมาให้ชุดหนึ่ง เป็น TE 37 ก้านยกเนาะยาง Nitto 420 เนาะยางพอใช้ได้ เรามาดูห้องเครื่องกัน นี่ ห้องเครื่องนี่แบบ น็อตไม่ขยับเลยพี่ดูหัวน็อตได้เลยครับ หัวน็อตไม่ขยับเลย เพจเดิมนะครับเพจเดิมห้องเครื่องใสๆปิ๊งๆกับรถปี 2010 เนาะนี่น็อตไม่ขยับเลยพี่เครื่องเดินเรียบๆอย่างนี้เลยครับ ผมลงมาแล้วแหละคลิปนึงแต่ว่าใส่ล้อเดิมนี่เปลี่ยนล้อมาราคาก็ราคาเดิมอยู่เนาะยังเป็นราคาเดิมอยู่ ไม่เป็นไร จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยเอามาดูภายในกัน ภายในก็จะเป็น ผ้าแดงเนาะหลังคาดำ ได้แดง คือเครื่องดีครับ ภายในก็สวยครับ ราคาที่ผมเปิดคือพี่ๆต้องไปโอนไปจัดเองเนาะผมก็ไม่ได้ทำให้เนาะอ่ะมาดูท้ายกัน เดิมๆเลยครับ บันไดสวยๆ นี่ครับดู เดิมๆเลยครับ ซ้ายขวาประมาณนี้ อ่ะโดยรอบเลยแม็กยางได้สีน้ำตาลเนาะ สวยๆเลยกับปีรถปี 2010 ภายในก็ยังไม่ได้ใส่ผ้ายางให้เนาะ ล้างให้สะอาดครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ โอเค รถสตาร์ทเครื่องอยู่ X Series นะ ตัวนี้นะ X Series ขายเงินสด จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะพี่ๆ เงินสดผมขายอยู่ที่ 188,000 บาท ราคาเดิมเลยครับ ราคานี้เลยเครื่องแน่น ๆ อย่างนี้เลย ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็ 219,000 บาทครับ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ตลอดสัญญา 5 ปีนะพี่ๆผ่อนแค่ 5 ปีนะถ้าพี่ๆสนใจก็ 0984982025 ครับ จองพันเดียวจบครบที่เพชรออโต้คาร์เลยเหมือนเดิมนะครับอ่ะแล้วไปดูอีกสีรอบนึง ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะ ในทุกๆช่องทางที่เกี่ยวกับเพชรออโต้คาร์เนาะพี่สามารถเปิดเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ว่าเพชรออโต้คาร์ได้เลยครับ ขึ้นหมดเลย ไม่ว่าจะ Facebook แฟนเพจ YouTube TikTok ทุกอย่างครับขึ้นหมดเลย วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะพี่ๆจัดทรงลงล้อมาให้พี่ๆแบบนี้แล้วเนาะ สวยๆเลย ผมบอกเลยเงินสด 18.8 ผมขาย ขาดทุนเกือบเกือบขาดทุนด้วย แต่ผมอยากขายเพราะว่าช่วงนี้รถมัน low season หน่อยขายไม่ค่อยดีก็เลยทำโปรจัดให้พี่ๆได้เลยเนาะถ้าพี่ๆเป็น FC ที่ติดตามผมนะ พี่ๆได้รถถูกแน่นอน แล้วก็สวยแน่นอนครับ รถทุกคันโอนขนส่งนะครับ ไม่มีโอนนอกครับเป็นผม โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ไปก่อนเนาะสวัสดีครับ บ๊ายบายอ่ะแค่นี้รอบ